ไปดูในเรื่องของการผลิตสื่อเพื่อการประชาสัมพันธ์กันบ้างนะคะ หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ อบรมในเรื่องของการถ่ายภาพและการเขียนข่าวเพื่อการประชาสัมพันธ์นะคะ สื่อสารสร้างความเข้าใจอันดีกับพี่น้องประชาชนสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่สโมสรร่มเกล้าค่ายจุฬาภรณ์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส นาวาเอกนพสิทธิ์เพียรชอบ รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ เป็นประธานเปิดกิจกรรมอบรมการถ่ายภาพและการเขียนข่าวเพื่อการประชาสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีนาวาโทนันทวุฒิแก้วกล้า หัวหน้าฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน กำลังพลจากหน่วยในสังกัด และหน่วยควบคุมทางยุทธการจำนวน 50 นาย พร้อมทีมวิทยากรบรรยายจาก NBT YALA สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ เพื่อสร้างการรับรู้และการประชาสัมพันธ์ให้ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนของหน่วย สามารถถ่ายภาพและเขียนข่าวเพื่อการประชาสัมพันธ์ได้ สามารถใช้ช่องทางการสื่อสารระหว่างประชาชน ชุมชน กลุ่มคนเครือข่ายต่างๆ ในพื้นที่รับผิดชอบ และสามารถส่งต่อเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะไปยังช่องทางสื่ออื่นๆ รวมทั้งสามารถถ่ายภาพและเล่าเรื่องในการช่วยกันส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของหน่วย ให้เกิดกระบวนการเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับเครือข่ายสื่อสารในหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ ซึ่งจะนำไปสู่การทำงานร่วมกันของหน่วยงานอีกด้วยค่ะ
ค่ะทางด้านรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือก็ได้กล่าวว่ากองทัพเรือถือเป็นแนวทางการพัฒนาศักยภาพ ความสามารถในการถ่ายภาพและการเขียนข่าวเพื่อการประชาสัมพันธ์ เพื่อใช้ในการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆ ให้กับกำลังพลตลอดจนประชาชนทั่วไป ทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้รับทราบการปฏิบัติงานของหน่วย ทั้งงานด้านกิจการพลเรือน ด้านยุทธการและด้านอื่น ๆ ที่ถูกต้อง รวมทั้งสร้างสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นกับพื้นที่นำมาซึ่งสันติสุขชายแดนภาคใต้ค่ะ